สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็สิพากันมาหาสระปลาเนาะพี่น้อง ทางหลังเฮานี่เนาะน้ำกะเรือบ่หลายปานใดเนาะก็สิมาสระเอาปลาซิวพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดสิได้พอก้อยหรือบ่เนาะ กะถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจอนเพิ่นก็กำลังป้านเนาะพี่น้อง นี่เด้ขุดป้านไว้แล้วก็สิสะมาพี่เนาะ ถือพะแยงมาขังพี่น้องนี่เด้ มุม ใบพือบาทได้มุมมุมไปหาจอบปลา อุปกรณ์ของเฮาก็มีจกมีเสียมสวิงกระทังเนาะกระทังที่ตักน้ำสะแล้วก็กระทังใส่ปลาอะไรพี่น้องผู้จกกับพะแยงอยู่ผู้เนาะ อีดุยดิเห็นยังนะ ผู้ เด็กๆเฮาหาโตมาเบิดเลยมื้อนี้ ให้เพิ่นขุดบนอันนี้น้ำไว้ก่อนเนาะ แล้วสะขึ้นมาน้ำมันสิได้หงนะพี่น้อง มันยังแกกเราคือนี่คือมังหอย กับเห็นหอยเก็บมาตื่มหมูมัน ในนี่หา บ่ฮู้ว่าสิมีปลาขอน้อยปลาดุกน้อยหรือบ่น่าจะมีอยู่เนาะ ปลาปลาซิวลายหยุบหยุบหยุบ ปลาขอน้อยปลาดุกน้อยค่ะมันมีก็จักว่าสิบืนเข้าไปซนแน่นะ ไผหมุนอ่ะนะมันบาดได้ค่ะ เก้อ เก้อบ่หรือมุม อืม หมุนป่าพื้คกควากอยู่ นี่เด้พี่น้อง กำลังขุดอยู่ ตึกว่าผู้ใด ใบน่ะสิบาทเลยเนาะมุม มุมหน้าขาว บักดุอันนี้บ่ว้าวแล้วบักดุ ดุแท้ๆไปหันไปนี่นำตลอดเลย เด้อ จักหายังจักพ่อชักนักวีหางแบบแบบ
สบายดีพี่น้อง ซาปลาน้ำคอนพี่น้อง
เข้าสู่ฤดูแล้งนะมันก็น้ำกระบกกระแห้งนะเนาะ เพื่อว่าได้พออุพออันก้อยเนาะ น้ำมันก็เรือโบราณนะ บักโดโดก็เบิ่งงอกแงกงอกแงก น่านมาจอบแต่ทั้งหลังหมอโดน ก็ยังบ่ได้มีปลาเข้ามาดอกเพราะว่าผู้ มันก็ยังปบไปทางในอยู่เนาะขบวนน้ำใกล้สิเบิดผู้พี่น้อง บ่าวมุมไหลสวาบปลาซิว ลุยขี้ตมขนาดบ่าวมุมนี่ แต่ละโตสำรวจขนาดเลย เลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง ปลาหลายอยู่ได้ปลาซิวได้ พี่พี่พี่ อืมมันกำลังแล่นลงน้ำกำลังเริ่มขอนลง ยุบยุบอยู่ โอ้ หอยก็มี ไหลปลาออกมา โอ้ปลายุบยุบอยู่ หาเก็บหอย หอยกะหน่วยใหญ่มันเข้ากลับไปเลยเนาะเหลือแต่หน่วยบ่ใหญ่ เหลือแต่หน่วยซ้ำนี่ เอ้าเอ้าเอ้าซองไอ้น้องอันนี้ก็ลุยขี้ตมขนาดเลย โดยดุย ป้าโตแน่นอนรีเบานี่ โอ้ วิ ได้กินอยู่บ่มุม โอ้ลมขี้ตมดึงบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บหอยเก็บหอย เห็นบ่ดุยเห็นบ่ หอยน้อยหลายหลายเสียดายแต่หอยน้อยแหละ หน่วยใหญ่ยังว่ามันเข้ากับน้ำเริ่มบก มันก็เข้ากับแล้วเนาะ หอยน้อยนี่มันก็ จนน้ำขอน น้องบักมุม อีดีดีเป็นน้องบักมุมพี่น้อง มีแต่เครือญาติเดียวกันมาเลยนะ ค่อยลงไปหายังก่อน กัดเห็นยังลูกกกผือ กัดเห็นยัง มุมใจใจห้อนเด้อมุม มุมใจห้อน หอยสามสี่หน่วยน้ำบกจังหาเก็บพี่น้อง น้ำบกแล้วโดเอ้ย น้ำบกแล้ว มันหมุนต้มได้ถ้ามีปลาคอปลาดุกน้อยก็ได้ <laughs> เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์นี่บ่สนใจนอนเบิ่งอย่างเดียว มุมนี่บ่ว้าวลุยต้มลุยโคลนขนาดเลย
ซิวหลาย
เบิ่งก็หาเก็บหอยกัน ได้หอยหน่วยใหญ่ หอยน้อยเนี่ยไปปล่อยใส่น้องน้ำกัน ถ้าน้องเทิงค่ะบ่ได้ดอกน้องใหญ่ เป็ดกิน บ่ยั้งปล่อย
น้องใกล้แล้วใกล้สิบกแล้วพี่น้อง ปลาซิวหลายเลย
อ้าวคอนแล้วมันตันน้ำ
ตัวปลาจะเป็นคอนมาจาก
ปลามันเข้าไปชนอยู่โกนมาจากเบิ่งเด้อ จะได้กินจากโตเปล่านะ มีป่ะ ไม่มันยังเถอะดึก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  ระวังเด้อ เคาะ
ดู
กระปูป่ะเอารถกระปูก็ได้ ไปป่น อันเด กระปูกับบังหอย อืมอย่ามันหนีบมือโอ้มันหนีบหนักแล้วลูก หนีบดังแล้วลูกมามามาสิขุบกระปูนี่ยังไปยังไป
ออกมาตัวนี้
ยังมีอีกนะกระปูนะฮะ เออเออ ปลาซิวในแยงคนยุบยุบอยู่ งุมหาขุบกินปลาซิว บักเกอร์บ่เห็นสนใจเนาะเกอร์เนาะ นอนเบิ่งก็พอแล้วเนาะเกอร์ พอมุมนี้
โอ้กุ้งก็มีตัวใหญ่
มียังตัวใหญ่
กุ้ง
มีบ่กุ้ง
โอ้เดี่ยนไปไปทางไหนล่ะ
นี่กระปูเอารถตัวสำนี่ เรื่องตะโกน
โมมีเป็นเด็กตัวน้อย
เดี๋ยวปูน้อยเออไปขอเอาปูน้อย ตัวหนึ่งนะคะหรือบ่ออกใช่ปะ โอ้ นี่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 มุนนี่ ข้อบอลูปลาดุก นั่นได้แล้ว
เนาะ
ปลาขอพี่น้อง
พ่อ
ผู้กระทังอยู่ เอามาใกล้ๆเลยกระทัง เก็บเอาปูใส่น้ำ นี่พี่น้องเขาก็ได้ปลาขอตัวหนึ่ง
นี่โซนมันจะมี
ดุกดุยไหลกับปูบ่ เบ้อเบ้อเบ้อขุบเอา หนีบดังได้ค่ะ ต้มข้าว
ปลาก็มีมีมีตัว
เสียงยังกระกรอก บ่มีหยังบ่จักสมอย มันคาขี้ตมเนาะขี้ตมตันเนาะ มี <laughs> นั่งดีๆก็ยืนรุ่น ซะอันนี้ก่อนเดี๋ยวจังหามันตำลังก็ได้ เข้าไปหาดูมุม เข้าไปหาปลาขอไปมุมไป กุ้งก็ลายแต่ว่าตัวใหญ่ปานใด นี่พี่น้อง หาไหลปลาขอออกมามุม โอ้มันสาบกินสาบกิน ปลายังได้ตัวนี้เห็นแต่หลังมัน เบิ่งเบิ่ง
ขาว
ขาวบ่ เอ้า บ่ได้มันดอกเขาบ่สะน้ำออกอีกพอดี เด้พี่น้อง เห็นแต่หลังเพิ่น เก็บปูเก็บปู เก็บปูน้อย น้ำก็บกแล้วเนาะพี่น้องบาจอนเพิ่นก็หาเก็บใส่สวิงอยู่เนาะ ในนี่ก็บ่ฮู้ว่าลายน้อยส่ำใดเนาะพี่น้องพอดีจังสิให้บาจอนเพิ่นเก็บเนาะ เพิ่นกำลังเก็บแถวอันนั้นอยู่ ปลาเฮาก็ได้พออยู่พอกินอยู่พี่น้องนี่เด้ ปลาซิวกับกุ้งกุ้งบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ กะมันบ่มีน้ำสะอาดล้างจักหน่อยจั่งเอาไปล้างบ่อนอื่นเนาะ ได้ปลาข่อน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ปูน้อย แมงตับเต่า แมงตับเต่าสองตัว ปลาซิวก็ได้พออุพอก้อยอยู่พี่น้องนี่เด้ มันก็สิโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะนี่เมื่อแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ เลือกขี้เหงื่อออกเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่าตอนเก็บในอันแพแยงบ่อนบ่จอนเพิ่นสะใส่ให้แหละ ได้ตื่มว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ลูกทีมเฮาหาโตเวลาเห็นคนก็ เสียงสนั่นหวั่นไหวประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นเห็นคนอยู่ทางพู้เสียงแซวแซวเห่าเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เก็บในแพแยงเนาะพี่น้อง นี่เด้เนาะได้ตื่มหลายเติบพี่น้องพอก้อยอยู่ แต่ว่ามีทั้งขี้ดิน ขี้ตอกขี้ตมขี้เหงื่อเนาะ ข่อยก็สิมาเลือกตัวนี้ใส่กระถางก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวซาอ่ะมันได้แต่ขี้เหงื่อนำเนาะ
อืมแม่นโหอะไรกัน
เอาไปเลือกเอาอยู่เทียงนาพุ่นแหละพี่น้องจังบ่แดดนั่งเลือกอยู่เทียงเนาะ เลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเลือกขี้เหงื่อมันออกเนาะ ได้กุ้งตัวนั้น ตอนนี้ก็เก็บปลาหย่าแล้วเนาะพี่น้อง ก็ที่ลงเรือก็ลงเรืออยู่เล็กน้อยเลยเนาะ ก็สิขวะน้ำให้มันไหลกลับคืนลงไป ไหลกลับคืนลงไปหม้องเก่าเลยเนาะ
คันน้ำใสมันครับแบบมีรถปลาขึ้นมา
มันหมุนต้มเนาะยังมีอยู่ปลาคอค่ะ มัน เขาขวะลงคือเก่าอยู่หน่อยน้ำสีใสๆมันก็เห็นรถดินอีก มาเบิ่งพี่น้องว่าได้หลายส่ำใด ปลาขาว ได้หลายเติบ หอยกะละกำหนึ่งเอาไปตื่มโตคอยครัวมื้อนะพี่น้อง กับกระปูกระปูน้อยเนาะ ปลาซิวก็ โอ้ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ นี่พี่น้อง เขาก็เลือกขี้เหงื่อออกเนาะล้างน้ำมันใสๆก็นี่แล้วก็เลือกขี้เหงื่อออกแล้วก็ล้างน้ำใหม่ กุ้งกะมันมีแต่ตัวน้อยๆน้อยแบบเราเก็บบ่ได้นะพี่น้องน้อยดีรอจังซี่เนาะ ตัวใหญ่ส่ำนี้มันบ่ค่อยมีปานใด หลังจากที่ย่าหาปลาแล้วก็มาหาล้างอัน อุปกรณ์ของเราเนาะพี่น้องมาหาล้างอยู่หนองพายเทิงใกล้ๆเที่ยงพี่แหละเนาะ ว่าแถวนั้นมันบ่มีน้ำล้างพี่น้องมีแต่ขี้ตมเนาะ ล้างแล้วก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องเมื่อเอา เลือกขี้เหงื่อออกเทื่อหนึ่งนั่นแหละ ก็ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องผู้พรคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง